มีหญิงอยู่คนหนึ่ง ชื่อคันทะคันทินี นางผู้นี้ชอบตกแต่งร่างกายด้วยของหอมชนิดต่างๆ นางอาศัยอยู่ในโกศลชนบทแคว้นโกศล พระอนุรุทธะ เดินทางไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งในโกศลชนบท นางคันทะคันทินี สตรีผู้นี้ ได้จัดเรือนพักไว้ให้แก่แขกผู้มาเยือน ผู้มาถึง เพราะนางต้องการบุญ พระอนุรุทธะเมื่อไปถึงแล้ว ได้เข้าไปหานางแล้วกล่าวว่า ดูก่อนน้องหญิง ถ้าเธอไม่หนักใจ อาตมาขอพักแรมในเรือนพักสักคืนหนึ่ง นางคันทะคันทินี จึงได้นิมนต์ให้พระอนุรุทธะ พักค้างแรม นิมนต์พักค้างแรมเถิดพระเจ้าค่ะ เวลาใกล้เคียงกันนั้น มีพวกคนเดินทางอีกพวกหนึ่ง มาถึงแล้วเข้าไปหานางเช่นเดียวกัน แล้วจึงกล่าวกับนางว่า นายท่านขอรับ ถ้าคุณนายไม่หนักใจ พวกข้าพเจ้าจะขอพักแรมในเรือนพักสักคืนหนึ่งเถิด นางคันทะคันทินีจึงกล่าวว่า ในเรือนมีพระสมณะเข้าไปพักอยู่ก่อนแล้ว ถ้าพระผู้เป็นเจ้าอนุญาต พวกท่านก็เชิญเข้าพักเถิด พวกคนเดินทางได้เข้าไปขออนุญาตพระเถระ ซึ่งท่านก็อนุญาตให้เข้าพักได้ เวลาต่อมา นางจึงได้เข้าไปหาแล้วเรียนว่า ท่านเจ้าคะ พระคุณเจ้าพักปะปนกับคนพวกนี้จะไม่ค่อยสะดวก ทางที่ดีดิฉันจะจัดเตียงไว้ข้างในถวายพระคุณเจ้า พระอนุรุทธะก็ได้รับด้วยการนิ่งและไม่ปฏิเสธ นางคันทะคันทินีจึงได้จัดเตียงไว้ข้างในด้วยตนเองเพื่อที่จะถวาย แล้วตนเองก็ประดับตกแต่งร่างกายด้วยกลิ่นแห่งเครื่องหอม แล้วเข้าไปหาพระอนุรุทธะอีกครั้ง เรียนว่า ท่านเจ้าคะ พระคุณเจ้ามีรูปงามยิ่งนัก น่าดู น่าชม ส่วนดิฉันก็มีรูปงามยิ่ง น่าดู น่าชม ทางที่ดีดิฉันควรจะเป็นภรรยาของพระคุณเจ้า เมื่อนางพูดอย่างนี้ พระอนุรุทธะก็นิ่งอยู่ แม้ครั้งที่สอง แม้ครั้งที่สาม นางก็ได้กล่าวเช่นเดิม พร้อมเสนออีกว่า ทางที่เหมาะขอพระคุณเจ้าจงรับปากว่าจะปกครอง ดูแลดิฉัน และดูแลทรัพย์สมบัติทั้งหมดของดิฉันด้วย แต่พระอนุรุทธะก็ยังนิ่งอยู่ ลำดับนั้น นางได้เปลื้องผ้าออก แล้วเดินบ้าง ยืนบ้าง นั่งบ้าง นอนบ้าง ต่อหน้าพระอนุรุทธะนั้น ฝ่ายพระอนุรุทธะนั่งสำรวมอินทรีย์ ไม่มองดู ไม่พูดด้วย นางจึงอุทานว่า น่าอัศจรรย์นัก ไม่น่าจะมีเลย พ่อผู้เจริญ คนเป็นอันมากยอมส่งเงินมาให้ดิฉัน 100 กหาปณะบ้าง 1,000 กหาปณะบ้าง ส่วนพระสมณะ แม้ดิฉันจะวิงวอนด้วยตนเอง ก็ยังไม่ปรารถนาจะรับปกครองดิฉันด้วยสมบัติทั้งหมด เมื่อนางกล่าวจบ นางก็ได้นุ่งผ้า แล้วก้มหัวลงที่เท้าของพระอนุรุทธะ กล่าวคำขอขมาต่อหน้าท่าน แล้วพูดว่า ท่านเจ้าคะ โทษล่วงเกินดิฉันได้ทำไปแล้วด้วยความโง่ ความหลง ความไม่ฉลาด ดิฉันทำผิดไปแล้ว ขอพระคุณเจ้าโปรดรับโทษที่ล่วงเกินไป โดยความเป็นโทษที่ดิฉันล่วงเกินไป เพื่อดิฉันจะสำรวมต่อไปเถิดเจ้าค่ะ พระอนุรุทธะจึงได้ตอบนางว่า เชิญเถิดน้องหญิง โทษล่วงเกิน ได้เป็นไปแล้วตามความโง่ ความเขลา ความไม่ฉลาด เธอได้ทำอย่างนี้แล้ว เพราะเล็งเห็นโทษที่เป็นไปโดยความเป็นโทษล่วงเกิน แล้วเธอทำคืนตามธรรม เราขอรับโทษที่เธอล่วงเกินไป ดูก่อนน้องหญิง ข้อที่บุคคลเล็งเห็นโทษที่เป็นไปโดยความเป็นโทษล่วงเกินไปแล้ว ย่อมทำคืนตามธรรม เพื่อความสำรวมต่อไป นี้แหละเป็นความเจริญในอริยวินัย ครั้นสว่างแล้ว นางได้เลี้ยงดูพระอนุรุทธะ ด้วยอาหารที่เป็นของเคี้ยวของฉันเป็นต้น อันประณีตด้วยมือของนาง จนพระอนุรุทธะฉันเสร็จสิ้น นางได้กราบท่าน แล้วนั่งอยู่ส่วนข้างหนึ่ง พระอนุรุทธะได้ชี้แจงแก่นางผู้นั่งอยู่ ให้เห็นแจ้งสมาทาน อาจหาร ร่าเริง ด้วยธรรมกถา จบแล้ว นางได้กล่าวว่า ท่านเจ้าคะ ภาษิตของท่านแจ่มแจ้งนัก ภาษิตของท่านไพเราะนัก พระอนุรุทธะได้ประกาศธรรม โดยอเนกปริยายอย่างนี้ เปรียบเสมือนบุคคล หงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลง หรือส่องประทีปในที่มืด ด้วยประสงค์ ว่าคนมีตาจะมองเห็นทางได้อย่างชัดเจน ดิฉันนี้ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ทั้งพระธรรมและภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอพระคุณเจ้าจงจำดิฉันว่าเป็นอุบาสิกา พูดถึงสรณะตลอดชีวิต จำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไป จากนั้นพระอนุรุทธะได้เดินทางไปถึงนครสาวัตถี แล้วได้เล่าเรื่องนั้นให้แก่ภิกษุทั้งหลาย บรรดาภิกษุผู้มักน้อย สันโดษ มีความละอาย มีความรังเกียจ ใครต่อสิกขาบท ต่างเพ่งโทษติเตียนพระอนุรุทธะว่า สำเร็จการนอนร่วมกับหญิง แล้วกราบทูลให้พระพุทธเจ้าทรงทราบ พระพุทธองค์จึงได้ทรงสอบถามพระอนุรุทธะ พระอนุรุทธะก็รับว่าเป็นความจริง พระพุทธองค์จึงทรงติเตียนว่า ดูก่อนอนุรุทธะ ไฉนเธอได้สำเร็จการนอนร่วมกับผู้หญิง การกระทำของเธอนั้น ไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว แล้วทรงมีพระพุทธบัญญัติห้ามว่า อนึ่งภิกษุใดสำเร็จการนอนร่วมกับหญิง ไม่ว่าจะเป็นเด็กหญิงที่เกิดในวันนั้น หรือหญิงในวัยใดๆก็ตาม เป็นอาบัติปาจิตตี